ขอเสียงปรบมือให้กับนายแบบนางแบบของเราตัวน้อยอีกสักหนึ่งครั้งเรียกว่าอนาคตไกลนะครับ เรียกว่า เป็นเยาวชนของชาตินะครับ ยิ้มยิ้ม ประเทศแรกประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งน้องผู้ชายนะครับน้องฟีโน่เด็กชายเตชิตจิตระวางและเด็กหญิงปานตะวันต้นนภานะครับน้องหวายหวายนะครับเรียกว่าน่ารักจริงๆเลยนะครับสองหนุ่มสาว นะครับตัวแทนจากฟิลิปปินส์ เรียกว่า ถูกใจนะครับตากล้องเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่รักทุกคน เรียกว่ามืออาชีพจริงๆสั่งท่าไหนได้ท่านั้นนะครับ
โอเค เดินทางนี้มา
เสร็จแล้วเดินกลับมาเลย <laughs> กลับมาโอเคเสียงปรบมือเลยครับ ประเทศที่สองที่รออยู่แล้วนะครับประเทศสิงคโปร์เด็กหญิงทักษะออนเหรียญทองและเด็กชายปุณกันเลียมแสงนะครับน้องโอพีและน้องปุณครับเรียกว่าโอ้โหระดับมืออาชีพนะครับ เรียกว่าอนาคตไกลแน่ๆเลยนะครับ เรียกว่าสั่งท่าไหนได้ท่านั้นเช่นกัน มีหลากหลายท่านะครับ360องศากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ นางแบบของเรานะครับ ตากล้องเรียกก็ได้นะครับอยากให้นางแบบของเราไปตรงไหนนะครับ ชุดที่ตามมานะครับ ซึ่งนายแบบนางแบบของเรานะครับก็มาจากนิสิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครเช่นเดียวกันนะครับ ประเทศที่กำลังเดินอยู่นะครับคือประเทศเกาหลีนะครับ เรียกว่าผ้าครามของเรานะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับเป็น ส่วนประกอบนะครับกับชุดประจำชาติอื่นๆได้อย่างงดงามนะครับ